และอย่างที่เรียนคุณผู้ชมไปนะครับว่าการติดเชื้อในครั้งนี้เนี่ยแพร่กระจายไปในหลายจังหวัดด้วยกันหลายๆจังหวัดเองวันนี้ก็พบผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันนะครับส่วนใหญ่เนี่ยก็ได้รับเชื้อจากคลัสเตอร์ของสถานบันเทิงในกรุงเทพมหานครครับไปดูอีกหนึ่งจังหวัดนะครับที่พระนครศรีอยุธยานะครับนายภานุแย้มศรีผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาแถลงกรณีพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า รายใหม่นะครับจำนวน ยี่สิบเอ็ด คนทำให้มียอดผู้ติดเชื้อสะสมทั้งหมดที่อยุธยาอยู่ที่ แปดสิบหก คนนะครับ จากการสอบสวนโรคก็สามารถแบ่งออกเป็น สาม กลุ่มด้วยกันนะครับคือกลุ่มแรกเนี่ยกลุ่มผู้ที่ไปท่องเที่ยวในจังหวัดเชียงใหม่พอกลับมาเนี่ยก็ได้ไปจับกลุ่มปาร์ตี้กับเพื่อนๆจากจังหวัดต่างๆที่อำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีนะครับ แล้วก็กลุ่มที่สองเนี่ยเป็นกลุ่มของผู้บริหารชาวญี่ปุ่นที่เดินทางไปเที่ยวสถานบันเทิงในทองหล่อนะครับส่วนกลุ่มที่สามเป็นกลุ่มผู้ค้าขายรถนะครับซึ่งติดเชื้อจากผู้ร่วมงานทางนี้กลุ่มผู้ที่ไปเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่และก็อำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีนั้นนะครับก็อาจจะเป็น super spreader ใหม่ของการแพร่ระบาดในครั้งนี้นะครับ จากการสืบสวนโรคเนี่ยผู้ที่ติดเชื้อในปัจจุบันนี้ยังไม่พบว่าเกิดจากการแพร่ระบาดในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาแต่ว่าเป็นคนป่วยที่รับเชื้อมาจากจังหวัดอื่นๆนะครับซึ่งก็ทำให้ยอดผู้ติดเชื้อเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องและคาดว่าจะพบผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับโดยบุคคลกลุ่มนี้เนี่ยอาจจะเป็นกลุ่มที่เดินทางกลับมายังภูมิลำเนาแล้วก็นำเชื้อมาแพร่ให้กับคนในครอบครัวดังนั้นเราย้ำกันทุกๆวันนะครับว่าขอความร่วมมือนะครับขอความร่วมมือประชาชนให้ช่วยกันดูแลป้องกันตนเองด้วยการสวมหน้ากากปฏิบัติตามมาตรการควบคุมโรคควบคุมการแพร่ระบาดนะครับเพื่อจะได้ช่วยกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเกิดกับภูมิลำเนาไปแล้วเนี่ยขอความร่วมมืออาจจะงดการออกจากบ้านถ้าไม่มีเหตุจำเป็นนะครับรวมถึงให้คงมาตรการ ดี เอ็ม เอช ที ที เว้นระยะห่างสวมหน้ากากอนามัยคัดกรองวัดไข้ล้างมือบ่อยๆรวมถึงลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันไทยชนะหากว่าเราจะต้องเดินทางไปที่ไหนด้วยนะครับ